Honda Cr-v คันนี้เข้ามาใหม่ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะฮะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโล และที่สำคัญราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่ง ที่ท่านใดที่มองหา Honda Cr-v ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้เอามาให้รับชมแล้วครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเรียลไทม์เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาดำแบบนี้มีที่เพชรยนต์แค่คันนี้คันเดียวและราคาถูกกว่าตลาดมาก ใครหาอยู่นะฮะ ราคาดีๆแบบนี้นะครับ ผมแจ้งราคาไว้ในคลิปนะฮะ ออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปสุด มีซันรูฟมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ล้อแม็กก็สวยไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับ คันนี้ตรวจเช็คอยู่แล้วนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ใครสนใจฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม Honda Cr-v สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ไปใช้งาน ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A นะฮะ วันนี้ครับนำตัว Cr-v ฮะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมานำเสนอพี่ๆ คันนี้เข้ามาได้สักพักแล้วนะฮะ ชงภายนอกเสร็จเรียบร้อย เหลือภายในครับ ถอดเบาะไปชงอยู่หนึ่งตัว วันนี้ผมจะมาพาพี่รับชมทุกจุดเลยนะฮะ ทุกฟังก์ชัน ทั้งภายนอกและภายในความสะอาดสะอ้าน ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปสุด มีซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ล้อแม็กก็ลายจะเป็นลายพิเศษครับจะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้น ภายในมีตกแต่งลายไม้มาให้ครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Cr-v โฉมตัวนี้นะครับ Gen ห้าเนี่ยไว้ใช้งานสักสักคันเนาะ ผมแนะนำคันนี้เลยตอบโจทย์ครับ ราคาดีนะฮะ และที่สำคัญฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ไม่ต้องใช้คนค้ำ เครดิตดีนะฮะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นำมาจัดให้พี่ดูแล้วนะฮะตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ราคาขายเนี่ยหายจากป้ายแดงก็หลายแสนอยู่ เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้นะฮะ และที่สำคัญตัวนี้ฟรีดาวน์ก็จัดยอดได้เต็ม ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ไมล์ดีด้วยนะครับ ใครสนใจเข้ามารับชมได้นะสำหรับคันนี้แต่ถ้าใครดูคลิปนี้จบสามารถจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะครับ ที่สำคัญจองออนไลน์มีแคมเปญเด็ดครับ แคมเปญพิเศษเนาะ บอกเลยว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ เฉพาะจองออนไลน์ในคลิปนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วนะครับยางเดี๋ยวผมเช็คเช็คให้ว่ายางตัวนี้มันปีอะไร ถ้ามันปีต่ำกว่าปี ยี่สิบสอง ผมเปลี่ยนให้เลย น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่ผมเช็ค ซี ซี แบตเตอรี่ให้ ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ผมเปลี่ยนให้ แต่ถ้ายังถึงเกณฑ์ผมรับประกันแบตเตอรี่ให้อีก สาม เดือน ออกไปบอกว่าใช้งานยาวๆพี่ไม่ต้องจุกจิกเลยนะ ซื้อรถกับผม การบริการแบบดีเยี่ยมนะฮะ บอกเลยว่าไม่เคยโดน complain มาก่อนสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Working Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก อีซูซุ ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้มาอัปเดตให้ตัวนี้นะครับ ขายถ่ายครั้งแรกก็ถ่ายเข้าเข้าใหม่ไปแล้วนะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลย แล้ววันนี้ชงภายนอกเสร็จเรียบร้อยอยู่โซนตั้งขาย คันนี้ราคาขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หายจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันครับ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้า ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ ไฟหน้าได้ แอล อี ดี มาให้แบบนี้ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำครับ มีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันแล้ว กระจังหน้ารูรังผึ้งใหญ่ๆ ระบายความร้อนได้ดีเป็นโฉม minor change มาให้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม นี่จุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดแบบนี้ครับ ไม่อ้าออกนะ โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กครับเป็นออกแนวเหมือนลายดอกไม้นิดนึงนะฮะขนาด สิบแปด นิ้วมีมาให้ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับ ตัวนี้ปียางได้ยางปี ยี่สิบสาม พี่ได้ยางเส้นนี้ไปใช้งานเลยนะฮะกระจกนะฮะแท้เดิมโรงงานครับจะต้องมีคำมีโลโก้ H ที่ชัดเจนแบบนี้ และที่สำคัญกระจกด้านหน้าครับไม่ได้เปลี่ยนมานะฮะด้านล่างมีคิ้วกันรอยต่างๆ มีคิ้วโครเมียมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่สำคัญด้านล่างฝั่งนี้มี Honda Lane Watch มาให้นะครับ มันเป็นกล้องแจ้งเตือนมุมอับนะฮะตัวนี้กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ บนหลังคามีสลูปให้เรียบร้อยนะฮะสามารถเปิดใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ กระจกนะฮะชัดเจนโลโก้ Honda นะครับ ตรงนี้ชัดเจนเลยนะฮะนี่เห็นไหมนะครับ ชัดเจนแบบนี้ประตูสี่บานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น keyless คู่หน้ามาให้แล้ว ก็มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะด้านหลังครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับเหลี่ยมสันคมด้านหลังชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับนะฮะสวยมากนะครับนี่ไม่บุบเลยนะครับบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วนะฮะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ครับไฟเบรกดวงที่ สาม มาครบ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้กระจกแท้เดิมโรงงานโลโก้โลโก้ Honda นะครับไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี มาให้แล้วนะฮะแล้วก็คาดเอวด้วยโครเมียมเห็นไหมยาวๆเลยจากซ้ายไปขวาแบบนี้โลโก้ CRV โลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับเป็นอ่าการขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นแบบ real time นะตัวนี้นะฮะไม่ได้เป็น part time นะฮะเป็นเป็น real time เลยนะครับโลโก้ iVTEC ครับทะเบียน สี่แปดสามเจ็ด ตัวนี้ได้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุดนะครับ เปิดง่ายๆนะ ตัวนี้เปิดไฟฟ้าง่ายๆนะครับ นี่มีกล้องถอยให้สังเกตดู กล้องถอยนะครับ เปิดขึ้นนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะฮะเบาะตรงกลางเนี่ยผมยังถอดไปชงอยู่นะ ตัวนี้นะฮะนี่ตรงนี้รูเบาะถอดไปชงอยู่ แต่เบาะจริง ๆ มันแค่ตัวเดียวที่ถอดไปชงที่เหลือเนี่ยสภาพดีจริงนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดครับหัวน็อตทุกจุดนะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ในเรื่องของตัวโครงสร้างตัวหัวน็อตด้วยนะครับ บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบสามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ เพราะผมพาพี่ดูเหมือนพี่มารับชมรถ ที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง จุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแม็กสวยๆไม่มีรอยปีนฟุตบาทครับด้านข้างก็สวยงามมากเลย หาใครได้คันนี้ไปตอบโจทย์ครับรถราคาดีนะฮะเป็น Honda Cr-v สองจุดสี่ อี แอล ครับตัวนี้ราคาดีมากๆนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะฮะพี่ได้คันนี้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มสนใจนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่ง ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้น่าใช้นะครับมาดูภายในนิดนึงนะฮะตัวนี้เปิดเข้ามานะครับภายในออกแบบเป็นโทนสีดำสลับกับตัวลายไม้นะครับมาให้แล้วลายไม้เนี่ยไม่ใช่ไม้แท้นะมันเป็นแบบพลาสติกนะเป็นวัสดุที่เอามาตกแต่งนะครับกระจกบานเลื่อนด้านข้างนะฮะปรับ one touch นะฮะหรือออโต้สี่บานนะครับมีตัวล็อกกระจกมี central lock ปุ่ม ปรับกระจกนะครับปรับองศากระจกพับกระจกไฟฟ้านะครับ memory seat คันนี้มีมาให้ตกแต่งด้วยลายไม้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะฮะ Engine Start ครับคันนี้มีมาให้แล้วนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นแบบ soft touch นะฮะสัมผัสง่ายๆนะครับมี Honda Lane Watch ครับตรงนี้นะครับรวมถึงนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะนะฮะเต่งๆตึงๆนี่คันนี้พร้อมใช้แล้วนะฮะเอาเบาะมาใส่ก็พร้อมใช้เลยนะครับขึ้นมาด้านในนะฮะ นี่ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ นี่ง่ายๆนะครับ ในเรื่องของตัว Push Start นะสตาร์ทเสร็จเนาะตัวนี้เลขเข็มไมล์มันจะโชว์ครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลพวงมาลัยหุ้มหนังครับไม่มีช้ำนะฮะอุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับตรงนี้จะมีปุ่ม multifunction ในพวงมาลัยนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้นะครับมีฟังก์ชันตรงนี้เป็น Cruise Control มาให้พวงมาลัยหุ้มหนังไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำฟังก์ชันดีมากสำหรับตัวนี้นะฮะหน้าจอทัชสกรีนนะฮะเชื่อมต่อพวกบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็มี Navigator หรือว่าแผนที่ให้รับชมกันแบบนี้เลยนะครับแบบละเอียดละเอียดนะที่ท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานสักคันนะครับถัดลงมาด้านล่างฮะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ครับแยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้นะฮะสามารถแยกอุณหภูมิได้บอกเลยว่าในเรื่องของความร้อนไม่ต้องตีกันครับซ้ายขวามันชัดเจนอยู่แล้วใครร้อนใครหนาวก็เปิดได้ตามใจชอบนะฮะเกียร์ออโต้ครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับใช้งานง่าย wireless charger ตรงนี้มีมาให้นะครับด้านล่างมาก็จะเป็นในเรื่องของที่วางแก้วสองช่องที่เก็บของตรงนี้เยอะมากนะครับคันนี้ที่เก็บของเยอะจริงนะฮะนี่เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเปิดอืมเลื่อนออกเลื่อนเข้าอย่างนี้ได้หมดเลยพี่ท่านใดที่อยากหาที่ว่ารถของที่เก็บของเยอะๆโซนกลางเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มาด้านข้างตรงนี้นะครับตกแต่งด้วยลายไม้แล้วก็มีช่องเก็บของครับเก็บสำเนาเก็บคู่มือรถครบคันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ประตูด้านข้างเห็นไหมลายไม้มีมาให้ นะฮะเสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury นะฮะมีในเรื่องของ Airbag อยู่ในเสาแบบนี้เลยนะครับความปลอดภัยขั้นสูงของเขาก็มีมาให้นะ กระจกมองหลังกล้องบันทึกหน้ากระจกมองหลังเนี่ยตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้แล้วม่านบังแดดครับมีในเรื่องของกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลย ฮะแม่บ้านชอบแน่นอนครับ แล้วก็นี่ไฮไลท์ฮะ ตัวนี้นะครับมีซันรูฟเปิดซันรูฟก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมกดเมื่อกี้ผมกดเปิดซันรูฟทีเดียวเนาะเอาม่านออกก่อนดีกว่าเผื่อใครอยากรับแสงเฉยๆตัวนี้จะเป็นม่านนะครับเปิดแค่ม่านออกนะฮะซันรูฟก็จะโผล่ประมาณนี้เลย แต่ถ้าพี่อยากเอาซันรูฟด้วยเนี่ยฮะ นี่เห็นไหมครับ เปิดซันรูฟได้ง่าย ๆเลยเหมือนกันนะพี่ท่านใดที่สนใจนะฮะเข้ามารับชมคันนี้ได้นะครับ บอกเลยว่าใช้งานง่าย ออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มนะฮะแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะห้าร้อย บาทเท่านั้น พี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในเรื่องของ อ่าห้องเครื่องห้องเครื่องเสร็จดูโครงสร้าง ด้านหลังนะฮะตัวนี้นะครับเหลือเบาะตรงนี้ไว้อันเดียวเนาะตรงนี้เขาถอดไปชงอยู่ นี่คือสภาพนะครับสวยจริงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแอร์ตอนกลางมีมาให้ครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้าน ไม่มีรอยยันอักขระใดๆรถสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันโลเนี่ยฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียงคันนี้นะฮะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจเข้ามาดูรถกัน เดี๋ยวเราไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับ เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้านะฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ บอกเลยว่าแรงมาแรงเอาเรื่องแน่นอนครับนะฮะพร้อมใช้งานเครื่องยนต์เบนซินครับพี่ รถสวยพร้อมใช้ ในเรื่องของเครื่องยนต์ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหล หัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ ทั้งตรงเบ้าโช้คก็เองนะฮะก็ดีนะ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไข ซื้อรถกับผม ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ ถ้าเกิดว่า ซี ซี ไม่ถึงผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ แต่ถ้า ซี ซี ยังได้อยู่ ผมจะให้ใช้ลูกเดิม และก็มีการรับประกันให้ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหล หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ ป้ายคำเตือนต่างๆ ก็อยู่ครบเลยทีเดียว มาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถครับ หัวน็อตทุกจุดทั้งด้านบนและด้านล่าง ไม่มีถูกขันไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมา ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับ จะต้องมีคำว่าสแตนเล่นะ เป็นซัพพลายเออร์ของรุ่นนี้อยู่นะฮะ แล้วก็คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ ไฟหน้าแท้เดิมครับสแตนเล่ชัดเจนนะฮะนี่หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไข เหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าด้านข้างฝากระโปรงนะฮะ ตัวนี้ซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบนะฮะรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบ รถไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามาแน่นอนชัดเจนเลยตัวนี้นะฮะมาดูในเรื่องของโครงสร้างด้านข้างกัน เปิดเข้ามานะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เดี๋ยวแกะให้ดู นะมันไม่เคยแกะนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันแบบเป็นตับแบบนี้ ประกบกันสามแผ่นหนึ่ง สอง สามยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเหลี่ยมฝาประตูไม่มีบิดเบี้ยวประตูเดิมทั้งคันนะครับจุดแจ้งเตือนลมยางนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะฮะมาดูฝั่งนี้กันนะฮะมันจะมีในเรื่องของคีบ robot เห็นไหมนี่จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะ เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยตัวตรงคีบนะฮะมันจะไม่มีสีติดนะตัวนี้เอาไว้ให้ robot เป็นคนคีบเอาตัวถังลงไปชุบกับสีนะครับสภาพรถสวยจริงได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดแน่นอนฮะสภาพดีมากนะครับคันนี้สวยจริงนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะนี่ ไฟแท้ไฟเดิมนะครับตัวนี้จะต้องเป็นของสแตนเล่ครับโลโก้ชัดเจนนะสแตนเล่นะฮะเป็นซัพพลายเออร์รุ่นนี้ตัวนี้ก็ไม่บิดเบี้ยว ฝากระโปรงท้ายเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนมาไฟท้ายสวยๆเป็นแบบ light guiding นะครับ ถ้าใครได้ไปนะคันนี้สภาพดีมากนะครับไมล์แค่เจ็ดหมื่นนะฮะนี่ให้ดูนะฮะคีบ robot นะเป็นคีบ robot จะเป็นจุดที่ไม่โดนสีเนาะอย่างที่แจ้งไปนะครับแค่เอาเบาะมาใส่ก็พร้อมใช้แล้วสำหรับคันนี้ที่ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบเข้ามาจัดนะครับรีบเข้ามาจัดได้เลยสภาพแบบ สวยมากนะฮะนี่สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับนะฮะแล้วก็หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาแผ่นเพจเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดสภาพนี้เดิมทั้งคันแน่นอนครับรับรับประกันนะฮะและที่สำคัญซื้อรถกับผมนะรับประกันหลังการขายครับดูแลเยี่ยมไม่เคยโดน complain มาก่อนใครสนใจนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับสรุปเลยนะครับคันนี้เป็น Honda Cr-v สองจุดสี่ อี แอล ครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเรียลไทม์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทราคาขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อมานะครับรถมือสองคันนี้สวยๆแบบนี้ไม่ได้อยู่ที่เต็นท์นานแน่นอนสนใจก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ